ที่กำลังสิเดินทางเข้าไปในตัวเมืองเนาะเข้าไปรับของกันเนาะแล้วมาลองเบิ่งกันว่ามันเป็นหยังเนาะ ไปเดี๋ยวก็มื้อนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปรับของก่อนเนาะในตัวเมืองหน่อยหนึ่ง พอดีก็มีไลน์มาบอกว่าของมาฮอดแล้วเนาะส่งตรงจากกรุงเทพ เนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันเป็นแนวใดตอนนี้ก็เราก็สิเตรียมโตกัน เพื่อสิออกไป ออกไปในตัวเมืองเนาะประมาณห้าสิบหลักเนาะห้าสิบกิโล เนาะจากบ้านไปหาตัวเมืองก็ได้ไกลเติบอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าของนั้นมันแม่นหยัง ไปติดตามนำกัน ตอนนี้เราเดินทางมาถึง บ้านหลักสามสิบห้า เข้าสู่ บ้านหลักสามสิบห้าเป็นตัวเมืองน้อย เดี๋ยวแวะเติมน้ำมัน แถวปั๊มปตทแถวนี้ก่อน เป็นตัวเมืองน้อยเนาะ ของบ้านหลักสามสิบห้า ของแขวงอยู่ในแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละ ทาง ถัด ถัดซ้ายมือนะ จะเป็นตลาดของบ้านหลักสามสิบห้า เป็นตลาดบนคิวรถเมล์ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็เดินทางต่อขึ้นสู่สะหวันนะเขต แวะเข้าปั๊มก่อน เติมเงินจ่ายนะ ปั๊มน้ำมันแถวนี้งามเลย ออกสตาร์ทต่อ ตัวเมืองสะหวันนะเขต เส้นทางสะหวันนะเขต เข้าสู่ตัวเมืองเนาะ น่าจะเป็นเส้นทางเส้นหน้าหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดใหม่เนี่ยโอ้งามขนาดเลยเส้นทางนะ แล้วเส้นทางนี้จะขึ้นไป อ่าวงเวียนไดโนเสาร์ของ อ่า สัญลักษณ์ประจำแขวงสะหวันนะเขตเนาะวงเวียนไดโนเสาร์ อันนั้นจะเป็นตลาด อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหับของกัน เส้นทางนี่แหละที่ไป ที่ไป บริษัทขนส่งของเนาะ จากไปรษณีย์ไทยมาสู่สะหวันนะเขตจากไปรษณีย์ไทยมาไปรษณีย์ลาว อ่าเดี๋ยวขึ้นไปกัน แล้ว โอ้ย เดี๋ยวมาแกะกันอยู่บ้าน มาทุกคนเดี๋ยว เราเรามาเปิดกันเนาะว่าไหนนี่ส่งจากเพจ N N P เนาะส่งมาเนาะ เดี๋ยวขอแกะมันก่อนเลย การแพ็คอย่างดีเนาะส่งของคนส่งมาเนาะใส่ท่ออลูมิเนียมใส่ท่อ พี วี ซี มา นี่ทุกคนนี่ อีกอันหนึ่ง โอ้ นี่ หมดแล้ว เป็น ลำกล้องเนาะอลูมิเนียมสองขนาดที่เพิ่นมา นี่ ก่อนอื่นก็ต้องอ่าขอขอบคุณหรือว่าขอขอบใจเนาะพี่นิกจากเพจ N N P เนาะที่เพิ่นได้ ส่งลำกล้องอลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมเนาะมาให้เรา ได้ใส่สองครั้งแล้วล่ะเนาะตอนนี้เป็นครั้งที่สองนี่เพิ่นได้ อ่าส่งมาให้ใส่เนาะ นี่จะเป็น ท่ออลูมิเนียม ลำอลูมิเนียมแปดมิลที่เราใส่กับปืนแอลกอฮอล์กันนั่นเองเนาะ นี่ก็จะเป็น อ่าท่อ แปดมิลหูแปดมิลในแปดมิลนอกสิบสองมิลเนาะ นี่ส่วนนั้น แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้สิบสองรูในสิบสองเนาะรูนอกประมาณประมาณสิบหกนะซีเมนเนาะ ในสิบสองนอกสิบหก ซึ่งว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่ อ่าถามเข้ามาว่าเฮาสั่งซื้อหรือว่าเนาะหาซอกซื้ออ่าลำกล้องนี่ได้จากไสเนาะเอากะ เอ่อคลิปนี้ก็มีคำตอบเนาะจากเพจ N N P นั่นเองเนาะซึ่งว่า อ่าเพิ่นก็มีลำกล้องอลูมิเนียมเนาะเกรดอย่างดีเลยแหละมาให้เนาะ หลายๆคนหรือว่ามีเพื่อนๆคนที่อ่าเบิ่งคลิปเฮาเนาะมีคลิปใดคลิปหนึ่งหรือว่าหลายคลิปเลยล่ะที่เพิ่นได้คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอ่าหาซื้อได้จากไสเนาะลำอลูมิเนียมนั่นเองเนาะอ่าไปลองเข้าไปเบิ่งในเพจ N N P เลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะถิ่มลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เนาะแล้วก็ลองไปเข้าไปกันเบิ่งเนาะลำกล้องของเพิ่นเนาะก็จะมีนับตั้งแต่แปดมิลเนาะแปดมิลขึ้นไปหรือว่าอยากได้หนากว่านี้มีหมดเนาะอาจจะเป็น มีขนาดบางสุดจนถึงหนาสุดเนาะมีหลายขนาดเลยลองเข้าไปเบิ่งกันได้เนาะสำหรับอ่า สำหรับผู้ที่อ่าอยากได้ลำกล้องเนาะเพื่อมาอ่าใส่เป็นลำกล้องของแอลกอฮอล์หรือว่าอ่าสายลมสูบมือเนาะหรือว่าเป็น อ่า พี ซี พี เนาะแรงดันสูงแปดมิลเนาะก็ใส่ได้สำหรับ อ่าลำกล้องอลูมิเนียมนั่นเองเนาะเดี๋ยวก็ลองเข้าไปซอกหาซอกซื้อกันได้ก็ได้ ใส่เป็นระยะหนึ่งที่เพิ่นส่งมาให้ก่อนหน้านี้แหละเราก็มาใส่กับอ่า ปืนแอลกอฮอล์เฮาลำกล้องปืนแอลกอฮอล์เฮาเก่าๆเฮานี่แหละเนาะแต่ก่อนนี่นี่ นี่ใส่กับตัวนี้นะมันก็มีการถลอกไปนำเลยเนาะผ่านการใช้งานหลาย <laughs> หลายเดือนหลายปีแล้วเป็นเดือนเดือนหลายเดือนแล้วนะ เจ็ดแปด เดือนแล้วล่ะ หลายแล้วก็ลำกล้องนี่ก็ได้จากเพจ N N P คือกันเนาะแต่ก่อนเขาใส่เป็นลำกล้องเล็กเนาะ ลำกล้องเล็กมาตรฐานแปดมิลมาตรฐาน อ่า อันนี้ เนื่องจากว่าข้อเสียของมันมีหลายหนึ่งกะน้ำหนักมีน้ำหนักหลาย เล็กและกะสองมากะเนื่องจากว่าอ่าแอลกอฮอล์ของเฮานี่ใส่แอลกอฮอล์สีดเข้าไปเนาะสีดเข้าไปมันก็จะเฮ็ดให้เกิดอ่าความซุ่มเนื่องมาจากความซุ่มและก็เกิดใน พาให้เกิดสนิมในตัวลำกล้องของเฮาเนาะสนิมมันก็จะเกิดไปนี่นี่ทุกคนเอาสีเข้ามาเนี่ย จะเกิดแถวๆนี้บริเวณแถวนี้แหละเกิดสนิม สนิมเกิดขึ้นมาเวลาเราป้อนลูกลงมาก็จะลงมานี่ มาถึงนี่มาหยุดอยู่ที่กลางลำเนาะมันจะบ่ลงมาถึงโคนมันเลย มันหยุดอยู่กลางลำหรือว่าแถวๆนี่แหละนี่แบบนี้ต้องได้คัดตลอดเนาะแต่ก็ เอาปลาเมี่ยน ดนๆไปมันก็จะสนิมมันก็จะลามมาเรื่อยๆลามมาป้อนลูกบ่ได้เลยจากนั้นก็ได้พอได้ทดลองใช้เนาะลำกล้องอลูมิเนียมจากเพจ N N P เพิ่นนี่แหละเพิ่นส่งมาให้ใช้เฮาก็ลองมาใช้เบิ่งก็ปรากฏว่ารู้สึกว่าเออ มันน้ำหนักเบาและก็สนิมก็หมดห่วงเลยเรื่องสนิมเนาะบ่เกิดสนิม อ่าแล้วก็ไปทดสอบไปยิงเบิ่งออกออกล่าต่างๆก็รู้สึกว่าแม่นเนาะแม่นกว่ามัน ออกล่าแต่ละเทื่อก็นี่แหละถ้าทุกคนได้เบิ่งคลิปเนาะคลิปหลังๆมาเนาะพวกเราก็ได้ใช้ตัวนี้ออกล่าตลอดเนาะแล้วก็ ถือว่าสุดยอดความแม่นเนาะ อ่าพิเศษเนาะถ้าคนใดที่สั่งซื้อแปดมิลนะเพิ่นเนาะเพิ่นก็จะมีอ่าแม่เหล็กแห้งสูงเนาะแถมให้เนาะหนึ่งชิ้นสำหรับแปดมิลเนาะนี่เฮาก็มีแปดมิลตัวนึงนะที่เพิ่นส่งมาให้แล้วก็จะมีแม่เหล็ก แห้งสูงที่เพิ่นติดมาให้นำเนาะเพิ่นติดมาให้นี่เป็นตัวน้อยๆนี่แหละนี่ จะบ่เห็นบันไดเนาะกล้องก็อยู่ไกลนิดนึง เป็นนี่นะเพิ่นติดมาให้เนาะแถมมาให้เป็นของแถมนั่นเองสำหรับใครที่สั่งซื้อแปดมิลนำเพิ่นเนาะ นี่แหละ ท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราก็จะ อ่า พาทุกคนไปประดิษฐ์เนาะลำกล้อง นี่อลูมิเนียม แปดมิลมาตรฐานเนาะเดี๋ยวก็จะไปไปประดิษฐ์ใส่ปืนแอลกอฮอล์ตัวใหม่ของเราเนาะเดี๋ยวเราก็จะเฮ็ดอีกกระบอกหนึ่งเนาะ จะประดิษฐ์ลำกล้องนี่ใส่ไปแล้วก็จะอ่าสอดแม่เหล็กแรงสูงนี่แหละเข้าไปเนาะเพื่อจะเป็นเฮ็ดเป็นตัวล็อกลูกแปดมิลนั่นเองเนาะเอาไว้ติดตามในคลิปต่อไปเนาะโอกาสหน้า อ่า แล้วก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะก็บ่มีหยังหลายสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอฝากไว้กันแล้วกันสำหรับอ่าเพจ N N P เนาะสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะได้ลำกล้องก็สามารถเข้าไปเบิ่งที่เพจของเพิ่นเลยเนาะหาเลือกเบิ่งได้สำหรับ ลำกล้องอลูมิเนียมนั่นเองแปดมิลมาตรฐานเนาะโอเค